สวัสดีค่ะพี่น้องสุผู้สุคนมื้อนี้เช้าเจยคนบ้านหัวนาตำบลนานวลอำเภอสนมจังหวัดสุรินทร์พาเลาะเด้อค่ะเด้อเขาขู่เขาปลามามามา หาเห็ด
สวัสดีครับ
เอาเดี๋ยวก่อน
สวัสดีคลิปประจำวันที่สิบเอ็ด
แม่นบอ
แมนครับมึงวางหันพี่น้อง
ติ
วันอังคารที่สิบเอ็ดหกสี่เด้อพี่น้องเด้อ
ดูไกลๆบ่ได้ไปไกลอยู่อำเภอโนนนาราย
บ่ได้ไปโพ่นไส้ครับมื้อนี้หลังจากที่ไปโพ่นไส้หมานแห้ง รอๆแหละๆแถวบ้านพี่น้อง
ก็ว่าถ้าให้เฮ็ดไข่ออกก่อนมืออื่นสิไปขนเอา มันออกเฮ็ดแดง
มื้ออื่นไปไสเกาะ
มืออื่นก็สิไปพูดใส่นั่นว่ะ
นะมื้ออื่นไปโพ่นไส้เด้อพี่น้องเด้อ
อืม มือนี้มาส่งของมาส่งของให้เข้าเจ้าอยู่ ก็เลยได้มาทางผี
โอเคครับเฮ้ย ผมว่าผมพอที่เด็ด ที่เด็ดของปีหกสี่เลย ดอกแรก ของปีนี้
อย่าบอกนะว่าเฮ็ดละโง่
มองผมยืนนี่ละ
นี่หยังอ่ะ ใส่ อุ้ยอีหลี
<laughs>
อุ้ย
ผมยางมากเกิดเป็นเหยียบไหมพี่น้องจะเข้า
อุ้ย เยอะขวดอาทิตย์
เออ
เฮ้ย
ดอกแรกของปีนี้เลยพี่น้อง
อืม
อย่าเจอ เต็มเต็มเลย
ไหลมาเทมาเด้อบัดนี้
อ้าว มื้อนี้ก็อยู่บ้านตากแดดครับ ก็พอทีมงานบ้านใกล้เคียงเพิ่นมาหาอยู่พี่น้อง
เอาตะเพชรมาเด้อเล็ก
บ้านตะเพชรเซียนเหล็ก มาหาเห็ดอยู่หลายคนอยู่ครับถ้าบ้านตะเพชรเพิ่นมาก็
รถ
ทีมใหญ่อยู่
ปิกอัพ
ก็บ่ต่ำก็เจ็ดคนละถ้าเพิ่นมาก็ได้ ก็คือว่าละฤดูนี้ก็ฤดูหาเห็ดครับต้นฤดูกาล หาไปเรื่อยๆพี่น้องหมานไผหมานมัน
พูดนางตามามามา
ปอ ด
งามซ้ำหนาข่อยเลย
นะ
เออ พูดอีกดอกหนึ่งให้ตรงงาม
ใส่ ปื๊ดดอกนั่นแม่พี่น้อง เดี๋ยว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 ให้มึงดอกนี่ก่อน เดี๋ยว เออ เห็ดเผิงข้ามนะครับเด้อพี่น้องนี่
ออกได้สามมือแล้วนี่สิ
ออกโดนแล้วครับ
โอ้ย
อย่าเจออีกดอกหนึงพี่น้อง ไปเบิ่งดอกนี่พี่น้องตะลึงความงามความใหญ่ เห็นบ่พี่น้อง ผมว่าแม่นห่ม ห่มบ่แม่นห่มธรรมดาเด้ห่มอันที่ว่าพ่อค้าแม่ค้าเพิ่นเอาไปขายไหม เพิ่นเอาไป <laughs> ไปกลาง
ไปกลางขาย กลางขายของ
<laughs> อือ
โอ้ย
พ่ออีแม่เอ้ย
เคาะให้สปอ
บ่เถ่าเด้อพี่น้องบ่เถ่าเด้อ
เคาะให้สปอเลย นี่
นี่ครับ
ก้นกระตาก็ไม่ได้ห้องดอก
บ่ได้ห้องดอกครับ
เก็บปวดแอวมานำ
พกมานำ ยาสามัญประจำบ้านครับ เอาไปครับพี่น้อง พออีกแล้วครับ เห็ดเผิ่งขมครับพี่น้อง
แกงแซ่บ
นี่
อันบ่งใดที่มันเกิดใหม่เป็นปลาใหม่นี่คันมันเกิดเกิดหลายหลายที่ที
หลายอีหลีครับ
อันนี้มันเกิดดูแล้วมันก็เลยห่าง
เกิดใหม่ๆนี่ออกเป็นเงาเป็นกอเลยเหรอพี่น้อง
เงี้ย เก็บไปเรื่อยๆสะสมไปเรื่อยๆคอยแคะคอยไงสิได้ก่อนค่ำ
เอฟ ซี จากสปป.ลาวเพิ่นก็ถามอยู่ครับว่า เฮ็ดแบบใดจังสิให้มันบ่ขมพะนะเฉพาะเห็ดเผิ่งขม สิต้มสิเฮ็ดวิธีใด
ต้มใส่ใบบักซีดา เบิ่งบอกไก่ๆต้มใส่ใบบักซีดากับใบบักแข้งแล้วก็เกลือกำหนึ่งก็ได้
ครับ
ต้มประมาณสามสิบถึงสี่สิบนาที แล้วก็เทน้ำออกแล้วก็ล้างน้ำ แช่น้ำไว้
ครับถ้าบ่มั่นใจก็ย้ำเป็นน้ำที่สองก็ได้ครับ บ่เป็นหยังอุ้ยมึน
แต่คนบ่มาขมบ่ได้ว่า
ถ้าคนบ่มักขมเด้อพี่น้องแต่ว่าส่วนมากนี่ ผู้ใดท่านใดที่มักกินเห็ดเผิ่งขมนี่เพิ่นก็ต้มแค่น้ำเดียวแหละครับให้มันให้มันมีรสชาติติดขมนำ
เขาเจอนี่บางเทือบ่
เฉพาะผู้มัก
เขาเจอบางเทือบ่ตุ่มเลยแกล้งเลยล้างแกงเลย
แกงเลยแม่นครับสาวเจยล่างแกงเลย ก็แล้วแต่ผู้มักครับผมตามนั้นเด้อครับเด้อ ลองเห็ดเบิ่งครับ
นี่ เปิด มาเลยก็ จ้ากระดอกเห็ด
นี่
เคาะให้มันลุ่นโอ้มันลง
อ๋อ งามๆพี่น้องขาอวบๆสวยๆนี่ครับ แม่นหยังคือเอื้อนแห้งแท้
มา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 
โอ
อู้ดอกหน่อยอยู่น้ำดา
้ย ดอกน้อยอยู่น้ำดาก
ดอกใหญ่อยู่ข้างหน้า
นะ
โอ้เบิ่งที่ละขาอีพออีแม่ขาคันพ่อจังสี่เมื่อวานอยู่ร้อยเอ็ดนะเต็มตาแบบโอ้เต็มพก
ปา ดโถ
พกเสือแท้ๆอุ้ย
งามครับ
แสบสั่งมา
สดสดนี่ครับนำเสนออีกดอกหนึงครับ
มีด
สวยๆ
อู้นั่นอันนั้นนอนขาเลยผู้ใดยางเตะวะมีดข่อยไปใส่ว่าเล่มนั่นเล่มที่ใส่ชูมือไหม
จากเด้อ
บ่ได้ลงได้พี่น้องแต่ว่าลืม
อยู่กับบารถบ่
บ่บ่บ่ บ่แน่ใจอีหยัง
นี่
อีหยังมาเตะกระหลอกกระตายกระแต
ต้องเป็นสัตว์ป่าล่ะครับ
หรือว่าหมด
บ่นะหันหมด ต้องหามขึ้นห้างแล้ว เห็ดปักอือ
ว่าแม่นสิไปทางเขาหรอบ่
บ่ได้อยู่ครับ
เห็ดอันนี้มันแข็ง แบบอื้อหน่วย หน่วยเถาหน่วยหน่อย
นะ
อืม เห็นบ่ ไม่เห็น
เห็นแล้วเนาะผมตาดีไหม
โอ้ เฮ็ดหยัง โอ้เฮ็ดเผิงขาหลาย
อ่า พอกัน เหมือนเดิมครับ สายหาเห็ด
บ่ นี่มันออกอยู่ข้างหุ่น บ่ อืม ได้ซุมื้อน่ะ มือว่างเขาไปโพ่นสาย คนไป ร้อยเอ็ด ร้อยเอ็ดพุ่นใด
เป็นหยังเหรอเฮ้ย
ลือแม่งอันนี้ออกมึง
เฮ้ย
นี่
เฮ้ยอันนี้เห็ด
ไอ้เพิ่งเสพ
อันนี้เห็ดอันเห็ดเผิงหยังก่อนเหรอ
ไอ้เพิ่งใต้ไก่ขันบานเฮาเออ
เห็ดเผิงไตไก่ เริ่มออกแล้วครับ เพิ่งเห็นดอกแรกพี่น้อง
เห็นแต่ห้อยเขาเจ้าขี้อ่ะ
อ๋อเพิ่งจะออก
เจ๊ออก
อันนี้ก็แซ่บเพื่อกันครับกรุบกรุบ
กรุบกรุบกรอบกรอบ
กรุบกรุบกรอบกรอบแซ่บเพื่อกันครับกับเห็ดเผิงข้าม ฝืดฝืดครับฝืดเห็ดปีนี้ออกยากมากเลย
ฝนมัน ฝนมันบกกระนำมาดู
ฝนบ่ ปีว่างหันนี่ฝนมาก่อนเด้อพี่น้องฝนมาเร็ว
ฝนมาเร็วแล้วมันซ้ำ
ฝนมาเร็วมันซ้ำสองมือสามมือ แต่ว่ามันไปหยุดห่างโดนช่วงคนวานเขาเสร็จนั่น แต่ว่าปีนี้นี่ฝนมามือเดียวเราก็เว้นเป็นเดือนเราก็จังมา สองอาทิตย์จังมาเทื่อหนึ่ง
สีแรงเดือน สิงหากันยา
อืมปีว่างหันแต่ว่าปีนี้นี่ฝนต้นฤดูกาลนี่
แม่นบ่ ก่อนเดือนสิงหาเดือนหยัง
ฮะ
ก่อนเดือนสิงหาเดือนหยัง
ก่อนเดือนสิงหา
อืม มิถุนากรกฎากรกฎาสิงหาสิแรง
นี่แหละพี่น้อง
ลอง
ถ้าฝนบ่ดี ฝนบ่นำฝนบ่ซ้ำฝนบ่ตกเฮ็ดก็สิออกยากจักหน่อยครับ แต่ว่าถ้า
แต่หาบ้านเฮา
แม่นอยู่
บ่ค่อยนี่ดอก
หม่องใดคือกันนั่นแหละ
เนาะ
ครับ นอกจากว่าแถวภูแถวเขาที่ หม่องเพิ่นอุดมสมบูรณ์อีหลีพี่น้องหม่องที่ฝนเพิ่นเร่งฝนเพิ่นดีนั่นแหละเพิ่นจังได้เก็บเห็ดหลากหลายชนิดครับ
ฝนกำลังออกใหม่หลายๆ
ถามถามไปถามมาถึง เอฟ ซี เจ้าของพี่น้อง
เบิ่งซุมื้อนั่งเบิ่งตั้งแต่เก็บเห็ดแต่ยังว่า
เพิ่นมา <laughs> ขอบคุณหลายๆครับผมมื้อนี้ก็ได้เห็นเจ้าของแล้วล่ะมานี่ <laughs>
อ๋อสวรรค์โปรดเขาจอดรถบนนี้เขาคือบ่เห็น
น่ะ
มือเพิ่นแน่แนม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 
ป๊า
ที่เพิ่งหวาน
ด
อุ้ยดอกนึง
ใส่ โอ้ยพ่ออีแม่ข่อย
ถึงได้ถึงได้ เขาเจ้าจอดรถที่บ่มี
เฮ็ดเพิงหวานเฮ็ดเพิงซาดนี่ละ
ขึ้นมา บ่แม่นเฮ็ดเพิ่งขาดเฮ็ดเพิ่งหวานเออ
นะ มึงคักคักพี่น้อง
ดูดู ดู ดูดูสิลูก โอ้ยนี่ อืม ครับ
งามแห้งพี่น้อง
อืม
นี่อีกดอกนึงพี่น้อง
สิเป็น อาจสิเป็นของอีเจยกันยังไง ของกระถาล้อลองล้อลอง้
เออ โอ ย โอ้เห็ดเผิงหวานหนาหนาหนาเพิ่นสิเป็น
หาชมพู่
อันนี้เนาะเดี๋ยวเดี๋ยวครับเดี๋ยว
อืม หาสีชมพู่ โอ้ย นี่
โอ้ยทางใต้นี่เหลืองอลามงามตาปานทองคำพี่น้อง
อุ้ย ฟังเสียงปวก
เสียงปวก
เบิ้ง
เอ้า โอ้ยงามแห้งพี่น้อง เฮ้ย ผมว่าผมพอของโปรดผม
ไหน
เอาอันเห็น
ไปเห็น
เอาอันเห็น
โอ้เห็นแล้ว โอ้ยปกติมันสิออกอะไรนี่
ของโปรดผมครับ
ปกติก็สิออกเป็นหมู่
เห็ดเพิงเขาเห็ดเพิงกระจรพี่น้อง
มันบ่บ้านแตกคือก็บ่เห็นเนาะ โอ้ย
เฮ้ยอันนี้ ต้มแล้วนี่เทศสุกแล้วนี่หอมคือเข่าเลยครับ
อุ้ยพี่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 
หืใส่
พี่
เอาพี่น้องตัดภาพไปเบิ้งครับ
นี่ก็เห็น
เบิ้งกันชัดๆห่วยอันนี้เห็ดเพิงยังเนี่ยวะ
ข้าม
โอ้เห็ดเพิงข้าม
เบิ่งเพิ่นอยู่น้ำใสใบใหม่แล้วเป็นไปทั่วทีบเนาะ
พี่ไปเมืองของผมพ่อไว้บัดนี้
อ๋อ
นี่ครับที่ผมพ่อไว้สองดอก
อืม ขึ้นขึ้นหน่อยเถอะ
มักแห้งพี่น้องเห็ดชนิดนี่ มันฝนบ่เล่งให้เด้ฝนบ่นำเด้
มาโอ้ยแสี่บตัวนี่
น ครับ
มันต้องมีหมูมันต้องมีหมู
ฮะ
มันต้องมีหมูหาหาหา
นะ
เฮ้ย เฮ็ด
แซ่บคือเก่าพี่น้อง
เฮ็ดเฮ็ดเฮ็ดกระทาคอยล้อลองล้อลองนี่
นะ
เออถามหมูเฮา
ถ้าเฮานะ
อืม
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย อุ้ยเอิ้นจังไดจังบ่มีหูวะ ฮะ
ปากกาปุ้งไว้ก่อน
พ่ออีกแล้วติ นี่ครับนี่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 พ่อแล้วพ่อยางมาหันยางยางไก่เติบครับมาได้มาได้อยู่หม่องรถจอดรถจอดที่เราพี่น้อง นี่โอ้ย
แข็งเลยนี่
รุ่นนี้นี่ตี
เห็นแต่เห็นแต่
อีกจักน้อยได้รับเงินเดือนคนชราแล้วครับ ใส่ใส่ หม่องนี้ผมยางไปแล้วที่เทื่อแรกผมจอดรถแล้วผมก็ยางเข้ามานี่แหละ
ว่าตาดีหักว่า
นี่พี่น้อง สุดยอดครับ พออีกแล้วครับพี่น้อง พออีกแล้วพออีกแล้ว เก็บแบบฟินฟินเก็บแบบมั่นมือคือจังเก็บเห็ดแดงหมู่บ้านนะแม่ เนาะ
ไปทำไรก็เอาสำนันแหละได้
นี่ครับ อ
พอแกงก็เอาพอืแกง
ม ครับผม นี่ เห็ดเพิ่งข้าวเห็ดเพิ่งกระจร ของแซ่บ
อันนี้
ของราคาแพง
อันนี้เถาหยาดเลยนะ เปิดเปิดกระโจงออก
<laughs> ตัดขาแล้ว ล่องไปเปิดกระตองมึงพี่น้อง พอเลย อันนี้เห็ดเผิ่งข้ามครับ นั่นเห็นบ่มันเป็นข้ามละ
ขาก็หวานหวาน
นี่ ห่วยมื้อนี้ได้แต่เห็ดแซ่บเด้อครับเด้อ
บ่ได้ห้องกลนกับตาสำนะ
บ่ได้ห้องหรอกครับ มันปวดมายาก็อยู่ใต้กระตาพุ่นน่ะจักสิจกเอาจังไดจกแห้งก็บ่ได้ย่านเห็นมุน
ก็ซักเฮ็ดขึ้นเลยป่ะซักหญ้าขึ้น
<laughs> ไปครับไปลุ้นกันต่อพี่น้อง นี่ครับ สวยสวย งามงาม แต่ว่าขาหน่อย นี่
แสบแห้งน้ำขาเลย
แซ่บ
ดอกมันนี่จังคนเฒ่าคนบ่มีเขียว
ขามันหวานกรอบครับอีกดอกหนึ่ง
หันหลังมาเกือบเหยียบ
เริ่มมารั่วๆแล้วครับ อยู่ไกลๆกันเลย ห่างกันเทละว่าเทละว่า
หากล่องลงแน่สิให้เห็นขา
นี่ครับ
นี่สิเลื่อยให้เบิ่ง
เลื่อยเอาเลย
แจก
น่ะ สุดยอด
พี่อีกดอกนึง
นี่ครับทัดกันมาบ่ บ่ถึงสามคืบพี่น้อง อยู่เป็นหมู่อยู่น้ำกันเลย โอ้ยขาแม่เป็นปุยฝ้ายเลย
ขาจ่อยเนาะ สับปลายมีดบ่
เริ่มต้นมากกับขม ขมเราก็มาหวานหวานเราก็กลับมาขมคือเก่าครับพี่น้อง <laughs> สลับกันไป ยุ่มพ่อบันนี้ละมื้อนี้ เอาแซ่บคือเก่าล่ะพี่น้อง
บัดดอกใหญ่ๆก็ใหญ่จน อันนี้บัดซ้ำนี่
<laughs> เอา เอาไปเติมกันพี่น้องพ่อได้แกงครับ เฮ็ดยังนี่เฮ้ย
อู้เห็ด
เอาพิจารณาซ่อมมึงก่อน
ค่ะ เดี๋ยวเด้อ
เปิบ
โอ้เห็ดกอขาวเห็ดขาวกอ
ฮะ
เห็ดขาวกอ
เฮ็ดแดงนี่นะ
เออ
เอาครับผม เบิ้งพี่น้องผมผมใส่เบิ้ง เบิ้งวิธีการเกิดครับ เพิ่นกำลังดันขี้ดินพุดใบไม้ขึ้น
มันแห้งๆกอมัน
มือบัง
เออบางก็สิจะได้แข็งดีเลยนี่ เบิ่งแม่งกินกระบงก็ก็กิน
อืม
แม่นบ่
แม่นครับ
คือใบใหม่จืดๆโอ้
ตามที่เดาเอาโอ้ย
มาบัดใดก็เฮ็ดก็เกิดเบิ่งกี่คืออยู่ตะกลาง โอ้ไปนอนกินอยู่สบายๆเพิ่นเนาะ
<laughs> เจ้าของเฮือนเพิ่นเนาะใส่ว่าจังได
โอ้
พี่พี่พี่น้อง นี่ครับ นาด เปิดไว้ไม่ออกแล้วแม่นรวดแล้วพี่น้อง
นี่นี่นี่เดี๋ยวก่อน
บ่พลาดครับ
อุ้ยอีกือ โอ้
ว่าก็ยังไปญาติอยู่ที่แม่นละให้เขากินซะ
เอากะสนะ
เออพี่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 น้อง โอ้ยผมเห็นเทื่อแรกว่ามันเห็ดไข่พะนะเฮ้ย ดีใจฮึบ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 หัวใจเต้นตุบตับตุบตับอยู่เนาะ
มันแต่เมนเห็ดปวกมันบ้างใบใหม่บ้างโอ้ย แนมนี่
นั่น
อันคน
ผมก็
คนถือกงกับหาเลี้ยวแต่เห็ดอยู่เว้ย
เดี๋ยวไปนั่มเลยพี่น้องฮะมันปลูกนั่นเห็นบ่อีกดอกหนึ่งเห็นบ่น่ะ เพิ่งเครือใหม่เธอเครือหยังบังแน่ก็บ่เป็นหยังดอกเนาะพี่น้องเนาะ
แข็งอยู่
แม่นนี่หยังอีกคั่น มี นี่เห็ดมุน
โอ้ยโอ้ย
โอ
เขาโขกเขาปะ
้เห็ดมุนอีหลีพี่น้อง แม่นเว้าเล่นดิ แม่มนี่เห็ด
โอ้เจ็บต้องเจ็บทุกอย่างให้ดอกเอ็นคุณไปใส่เบอร์
สกโลกส้นล้นเนาะ
โอ้ย
มัดมวนเลยมัน
โอ้ย
เฮ็ดดีๆโอ้
ตายกู
มัดคำสิเว้า
อุ้ยเจ็บหัวเข่ามาเป่าให้ทั่ว
บ่เหลียว
เมืองก็ผ่าขาดเลย
เฮ็ดมุนมันเหรอ ขาดกระเทียดจังไหน ยางบ่มึง
โอ้
อุ๊ย
โอ้ยเมื่อยใส่โอ้ยบ่ โอ้ตายตายตาย
โอ้
มาซอยก็เก็บถั่ว
บ่เหลือ
มา
เก็บผู้เดียว
มาเข้ามา ตายกู
เออ
ยิงเห็ดตัวนี้เท่ากันนี่ เท่าก็เก่า มาเก็บอีหลีนะวีด เดี๋ยวสิได้รับรางวัลพิเศษเด้อมือแรง
เก็บจังได๋เห็ดมันมุนปานนี่
มมูลดอกเบิ่งอุ้ยดอกหัวขัว อุ้ยขัวออกจากกันเบิด
สิได้คืนหมดทุกดอกบ่น้อนี่เนาะ
ตายกู โอ้ โอ้หลังจากเขตกระตาขวม บาวิดแปลโหลด พอบูหนึ่ง โอ้เด็กหน่อยบ้านนี้ ก็มาหาเห็ดคือกันเมื่อกี้เห็น
เอาเก็บเอาเลยครับมานี่
อันนี้เห็ดขมเกิดใหม่รอบสองเลยนี่
รอบสอง
จะได้ดีเนาะนี่เนาะ มืออื่นที่ท่านเขาบอกความจริงเห็นหลายหลาย
ท่านมืออื่นกับบ่ใหญ่ปานใดดอก
บ่ใหญ่ปานใดแต่เข้าเจ้ามานี่เคลียร์เอาแป้น นี่เบิ่ง เบิ่ง เนื้อแซ่บ
พูนอีกดอกหนึ่ง
เห็นอยู่
บ่เห็นดอกคันบ่บอกนั่น แต่ยางก็ยังเตะไม่ล่มอยู่
เนื้อ
เก็บเลย เร็วเร็ว เร็วเร็ว
เจ็บแสบเลยนี่ พวก
ปวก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  โอ้ยเสียงฟังเสียงเอาพี่น้อง
เออ กัดเจ็บเจ็บอันนี้เห็ดหยังวะ
ให้เพิ่งขม
แม่น
ชั่ว
แม่นบ่
เพิ่งขมครับ
โอ้ยเพิ่งคมจัง
นี่
คมคักคมนี่
หน่อยๆนี่อีกดอกหนึ่งพี่น้อง ขาไหม เหลาออก เป็นกอเป็นกอครับหาอยู่หมองเก่าๆนี่แหละพี่น้องหมองเคยเอาทุกปีทุกปีครับ ก็เกิดทุกปีคือเก่า
โอ้ยอยากถือดอกหน่อยกับบงโพงน่ะ กันได้โจมโจมมาน้ำกันเลย คันพ้นตกมาใส่มือแรงเพราะว่ามันสิใหญ่ไหวมืออื่นก็เก็บได้ ยันบ่ทันเขา บัดเขาเอาไปขายนั่นเห็นบ่จ้าละห้าสิบบาทกรอบหนึ่งโอ้ขี้ตาดัง ขมหวานผสมกันไป
ผสมปนเปื้อกันไปพี่น้อง เออ เก็บเอาไหมเฮ้ย
ทางเฝ้าเฮ็ดนะ
นาง นางซ้อมเห็ดขม มันเห็ดเผิงข้าม หัวเห็ดเผิงหวานตัวนี้
เห็ดผึ่งข้ามอืม
ตี
มันก็หวานคือกันนั่นแหละ
ตี นางซ้อมเห็ดเผิงขมไหมพี่น้องตั้งขูดหมูดอยู่ข้าง ขาจะขวางนี่ไหมโอ้ยหมานแห้ง นี่ครับพี่น้องแยกกันหาครับสาวเจ้ยครับ
เห็ดไข่นกกระทา งาม
เครื่องกระตาแล้วพี่น้อง
มานอยู่บ่ได้ห้อง
หมานคือเก่าครับ
บ่ได้ห้องกระตาสันนะ เมื่อจะปากบ่ออกว้าไปทางเขาเหรอ
เอาว่าได้ดอกพี่น้องเอา นี่พี่น้องพ่อกันกับพี่น้องเพิ่นมาหาเห็ดคือกันครับ เพิ่นหาเห็ดเพาะแม่พี่น้อง นี่นี่ครับนี่ น่าน อันนี้เพาะหนังหรือเพาะฝ่ายครับนี่
ขอฝ่าย
อ๋อ โอ้เพิ่นก็หาเป็นเนาะ
น้ำ
นี่พี่น้องมึงกับตาเพิ่นพี่น้อง เอ โอ้เราก็มานคือกันเด้อพี่น้องเด้อ
สำเร็จแล้วค่ะพี่น้องหาเห็ดวันนี้ ได้พอแกงอยู่เกือบเต็มตาหรือว่ามันแน่น กระดอกงามๆทั้งนั้นเลย โอ้เขากำลังบานเขาเจ้าพี่มาหาเห็ดไว้เพียงสำนีแหละเด้อค่ะพี่น้องถ้าชอบก็กดไลค์ถ้าใช่ก็กด love กดแชร์ อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งนะคะเพื่อจะไม่พลาด เมื่อยหลายค่ะพี่น้องยางใกล้ใกล้ไปสามโขง นี่แหละหาเห็ดแถวบ้านเฮา พี่ไปเพียงสำนีแหละค่ะสวัสดีค่ะ
ไปแล้วครับพี่น้อง
ว้าวลบปีนลบไปสิแหละมันเมื่อย
โชคดีมีชัยแคล้วคลาดปลอดภัยจากโรคภัยทั้งหลายทั้งปวงเด้อพี่น้องเด้อ
ว่าสันบ่ ว่าสันบ่ล่มดอก
ลาไปก่อนครับผมดูแล รักษาสุขภาพกันด้วยเด้อครับเด้อ
ขนาดสาวเจอ
ไปก่อนครับผมสวัสดีครับ
ใหญ่ลอย